ว่าตอนแรกหนักใจนะ เพราะว่าคนเยอะมาก
อ่า ค่ะ
ยังคิดว่าจะราบรื่นไหม แต่
ค่ะ
ผ่านไปด้วยดีค่ะ
ผ่านไปด้วยดีเนาะคือช่วงก่อนไหว้นี่คือ
ใช่ กังวลกังวล
ใช่ใช่
ก็คือนอน2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
โอ
แล้วก็ตื่นขึ้นมาเขียนงาน
้
เขียนว่าต้อง จ่ายใครอะไรอะไร แล้วก็ลงไปนอนไม่หลับ ลงมาตี 5:30ใหม่
ค่ะ
เออ แล้วทุกอย่างก็จบ
ใช่ แต่มหัศจรรย์เนาะหลังจากที่เราไหว้เสร็จคือแดดออก
ใช่ ใช่ ตอนก่อนไหว้นี่คือร่มร่มมากร่มรื่นมาก
ช่วงที่เราไหว้คือร่ม ไม่ให้เราร้อนเนาะ
ใช่
โอ้ยพูดแล้วขนลุกค่ะ
พอปักธูปเสร็จ ฟ้าเลาะโอ้โหฟ้าเปิดฟ้าเปิดแดดร้อนมากเลย
ฟ้าเปิด ใช่ใช่ใช่
ใครไม่เชื่อก็ลองดูนะคะ
อ่าโอเค
จ้ะ
คือมีความสุขเนาะพี่เนาะ
จ้ะ มีความสุขจ้ะ
แล้วทุกคนที่มาก็แบบว่า ใช่ให้ความร่วมมือ ใช่
15 ห้องมีหมดกี่ห้องตอนนี้15 15 ห้อง
15 ห้อง
เมาก็มากันเกือบทุกห้องครับ
ใช่
ห้อง 5ครับ
ห้อง 5 นะคะ
ห้อง 9 ค่ะ
อันนี้ห้อง9นะคะ
ห้อง 2
ห้อง 3ค่ะ
นี่น้ำมนต์ของเรายังมีชื่อนะคะ
ห้อง 2นะคะ โอเค เห็นไหมทุกคน
ดูน้ำมนต์ของเราก็
น้ำมนต์ก็มีชื่อ
ความพร้อม
มีชื่อนะคะ
ความพร้อมค่ะ
เห็นไหมเรียบร้อยมาก แล้วก็วันนี้รวบรวมเงินทำบุญนะคะ ได้ทั้งหมด 3,383 บาทนะคะ
เงินส่วนนี้จะไปทำบุญให้ ของพี่อ๋อค่ะ เกี่ยวกับเรื่องยา สำหรับ
สาธุอนุโมทามิค่ะ
คนที่ไม่มีเงินจ่ายค่ายาค่ะ
โอ้สุดยอด
ช่วยกันค่ะช่วยกัน
สุดยอดค่ะ
จ้ะ
สุดยอดมากค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะว่ามาที่ งานวันนี้นะคะไหว้วันนี้เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ปลื้มใจ
ปลื้มใจ
ค่ะ แล้วก็ รู้สึกมีความสุข
ค่ะ
โชคลาภ คิดว่าครอบครัว และทุกๆคนน่าจะปลอดภัย
ค่ะ
จากภัยอันตรายที่ครูบอก
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะอาม่า ขออนุญาตสัมภาษณ์อาม่านะคะว่ามางานวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะค่ะ อ๋อดีมากค่ะ
ดีมาก
ดีใจด้วย <chuckles> เพราะไม่เคยมาเลย
ค่ะ ดีใจใช่ไหมคะ นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครั้งแรกค่ะ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมคะ
อ๋อตื่นเต้นค่ะ
แล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตอนที่ไหว้คือรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เรียกว่ารู้สึกดีค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าอาม่าเชื่อใช่ไหมคะ
เชื่อมากเลย
โอเค ก็ขอให้อาม่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ของคนเขามาใหม่ ช่วยเขาโทษทีครับ โอเคคนรู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไงก็ได้เชื้อ
นี่หลังจากทำพิธีเสร็จ
เขาบอกใส่ไม่ได้แล้วค่ะไม่ดีแล้ว
อันนี้คือร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ป้องกันเทียนไม่ให้ดับ อันนี้คือช่วง เวลาที่เราทำพิธีเนาะ ทำเสร็จแล้วคือแดดออกเลยจ้า ก่อนหน้านี้คือไม่มีแดดเลย ไม่ให้เราร้อนนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็เป็นการรวบรวมเงินเข้ากองกลางนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็มีการซื้อดอกไม้ ซื้อธูปเทียนมา
ครับแล้วแต่พลังจิตศรัทธานะครับ
เห็นไหมคะ นี่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ครอบครัว ASY
ASY ของกลุ่มศูนย์ราชการนนท์นะครับ
มาเลยมาเลย
ใครมีกำลังเท่าไหร่เท่านั้นนะครับไม่จำเป็นต้องมากมายครับ
อันนี้คือเราแจกธูป
ใช่ใช่
โอเค
จ้ะ คนละ9 ดอกอันนี้เลยค่ะหยิบเลยค่ะ
อันนี้คือหน้าตาของทุกท่านนะคะ ที่มาไหว้กันวันนี้ ยกมือยกไม้ได้นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะ คือมีแต่คนหน้าตาสดใสทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้
นี่คนไกลมาอยู่มากลุ่มเมืองนนท์
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่สมุทรปราการค่ะ
โอ้อยู่สมุทรปราการมาถึงที่นี่เลยเหรอคะ
เดี๋ยวเขาเตะจากกลุ่ม มาหาเพื่อนแถวนี้
มาหาเพื่อนแถวนี้ก็เลยชวนมาไหว้แถวนี้
อ๋อ ก็เลยได้มาไหว้แถวนี้ร่วมกัน
เดี๋ยวคุณสมุทรปราการน้อยใจ
เออเขาเตะจากกลุ่มเลยอ่ะ
อันนี้คือช่วงเวลาของการแจกจ่ายน้ำมนต์นะคะ
ครับ
ขออนุญาตเก็บภาพวิดีโอ
เย็นๆนะครับ
นี่ค่ะได้แล้ว
อันนี้คือไอเดียดีมากๆเลยนะคะ กลุ่มนนทบุรี อันนี้คือมีการปริ้นรายชื่อนะคะ แล้วก็มีขวดเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะมาแจกจ่ายให้เพื่อนสมาชิกทุกคนนะคะ ยอด อันนี้คือ
แลกกันแลกกัน
แจกผลไม้
แลกกันแลกกันแลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนผลไม้นะคะ ช่วงแลกเปลี่ยนผลไม้ อันนี้คือกลุ่มแจกจ่ายน้ำมนต์นะคะ คือทำดีมากเลย ทำเป็นขวดเล็กๆ แล้วก็มีปริ้นรายชื่อของแต่ละคนนะคะ ที่มาร่วมงานเนาะ ไอเดียดีมากๆ อันนี้คือ แผนกแจกน้ำมนต์ <laughs> ประกาศชื่อแล้วนะคะ
28สมจิต29คุณนุ้ยมาลีรักษ์ค่ะ
ประกาศชื่อ โอเค นี่คือช่วงเวลาของการเก็บโต๊ะ เรียบร้อยหมดแล้วนะคะทุกคน อันนี้แลกเปลี่ยนกันแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
เรียบร้อยอ่ะ
อันนี้มาจากไหนคะ
นนท์ค่ะบิ๊กซีติวานนท์
อ๋ออยู่บิ๊กซีติวานนท์อยู่ใกล้ๆนี่เอง
ใกล้ใกล้ใกล้ ไม่มาแล้วนะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ
happy ดีค่ะ อยู่ครอบครัวนี้มาหลายปีเนี่ยจนสนิทกัน
สนิทกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ว่าจะมาด้วยกันหลายปีแล้ว
อ๋อ
นี่มาจากนครปฐมนะคะ ใกล้บ้านก็มีทีมมากเลย แต่ว่าครอบครัวเราอยู่นี่ไง
อ๋อ ก็เลยมาที่นี่ใช่ไหมคะ
ต้องมาที่นี่แหละเท่านั้น
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้มาจากบางแคค่ะ
<laughs> บางแคใช่ไหมคะ
ซึ่งบางแคก็มีจุดไหว้เหมือนกันแต่ครอบครัวเราอยู่ตรงนี้เราก็
แต่ว่าแต่ก็มาที่นี่
อ๋อ
ต้องมาที่นี่เท่านั้น
แสดงว่าใกล้ไกลไม่ได้อันนี้ แต่ว่าครอบครัวอยู่นี่คือมาที่นี่มารวมตัวกันที่นี่ใช่ไหมคะโห
ใช่ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นครอบครัว ออซียูเหมือนกันนะคะ อย่างที่เป็นเจตนาพี่อ๋อเนาะ เราก็เป็นเพื่อนกัน
โอ้น่ารักมากๆเลย อันนี้คือแบ่งกันเรียบร้อยใช่ไหมคะ <laughs>
มีน้ำมนต์เหลือใครเอาขวดมา ไม่หมายถึงว่า
อันนี้คือแบ่งน้ำมนต์กันนะคะ
ใครอยากได้หัวเชื้อคะ
อันนี้คือไม่ธรรมดานะคะ ทุกคนคือมีทีมเก็บขยะเราด้วย เพราะว่าเรามาใช้สถานที่ราชการเนาะเราก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดรักษาความสะอาดนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือค่ะ
ขอบคุณมาก
งานผ่านไปด้วยดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับที่ทุกคนมาให้ความร่วมมือด้วยดีนะครับ
ขอบคุณ
จากกลุ่มศูนย์ราชการนนทบุรีครับ
จ้า จ้าสาธุ
สาธุค่ะ
อนุโมทนามิ อนุโมทามิ
สาธุค่ะ
แบ่งกันแบ่งกัน